สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้สิพากินลาบจ้าลาบแล้วก็ไส้ทอด เอ่อขอบคุณร้านลาบสารคามจ้า
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดสารคามมื้อนี้เพิ่นสปอนเซอร์มาให้กินลาบ
ตกสวย
อยากพอดีละจ้ะแล้วก็ไส้ทอดผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อจ้าอ่อนนุชสามสิบจ้า นิรันดร์คอนโด เจ้าของร้านหล่อมากๆเลยจ้า
อ๋อ
เจ้าของร้านรูปหล่อจ้าหลาน
เดี๋ยวให้พี่แซคไปแช่
อภินันทนาการจากร้านลาบเป็ดสารคามนะจ้าเด้อมามามาพี่น้องมากินน้ำกัน ตับ ขมแสบ ขมอายบ่เอาเรื่องพี่น้องเลยมา
Come on อีก
ที่เจอแอดกิ้งไม่ได้
ก็ครึ่ง
แต่เด็กอายุต่ำกว่าสิบสามปีเข้ากล้องไม่ได้
มาพี่น้องมา กินลาบน้ำกันจ้า
ถ้าตัวใหญ่ๆล่ะ
แล้วดูก่อนดิ
ถ้าตัวใหญ่ๆ เอาได้ นี่คือดาวจ้ะ แม่ แม่ทำให้หนูหน่อยเนี่ย
แม่เปลี่ยนให้
แม่ดูดิ
เชื่อ
จับแซ่บพี่น้อง
เชื่อเอเจ
หนูเชื่อมแล้ว
ใช่
อันนี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มมาให้น้ำอยู่จ้ะแต่บ่เอามา
แม่
ว่าแต่ว่ามันยังไม่ได้
ขอโทษจ้ะ
อะไรหนูหนูหนูเอาเสียงลงสุดแล้ว หนูปะ
มามาพี่น้องมามากินน้ำกัน เอาเสียงลงหน่อยบอสเอ้ยบอส
หนูทำให้ดู น่ะ
ลูกหลานมานอนร่วมกันพี่น้อง
เอามาเลย
ดิดิ
มาพี่น้องมากินตับ
ดิ ดิ
อืม ยำคนเหนียวเนี่ย
ออกไป
เอาไปเฮ็ด ดู รับเครื่องมือ
ผู้ใดว่างๆอยากไปแวะชิมฝีมือลองได้ได้จ้ะ เปิดบริการแต่วันจันทร์หยุดจากพรุ่งนี้
ช่วงนี้ปิดเร็วเคอร์ฟิว
เป็นเป็นอะไร
ทำไมมันเล่นไม่ได้วะ
เป็นอะไร
เบาเบา ลูกหลานยากกันแล้วพี่น้อง
ไปไปอันนี้ เอส เอส เครื่องที่อยู่นี่ เอส เอส เครื่องที่อยู่ที่นี่มี
ไปที่ริ้วจ้ะ
เอส ที่อยู่นี่
เนี่ย
ไม่จับนะ ไม่เอา
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย หยุด
ร้านลาบเป็ดสารคามอ่อนนุชสามสิบเด้อจ้ะ
ไม่เอาไม่
ซอยวัดราช
ลุกไม่ยังไม่พอ
เจ้าของร้านหล่อ
หนูไม่ยังไม่พอ ลุกไม่อะไร
อะไร อ๋อ
อืม
ด้วย ฟ้า
กูไม่รู้กูไม่นั่งรอ
ลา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  เน่เน่เน่
เดี๋ยวหัวเขาไป
เป็นได้ต้องรอ
เอออย่ารอรอ
มามาพี่น้องมา
ไปนอนก็ไม่ได้
เมียว
ไปนอนกัน
อืม
กินได้บ่หลายคำหรอกจากข้าวเหนียว
เมียว
อันนี้ก็อภินันทนาการมากจ้ะ ทุกอย่างเลย
อะไร
อะไร
แถมให้อีกขวดหนึ่ง
อืม ทำไมนะ มีคนมาคุณ รอดู
ใส่ทอดกระเทียมจ้ะหอม
ไม่เจอคนข้างนี้น่ารักมาก
มาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บแซ่บ ตับหลายหลายพี่น้อง
อุ้ยมันมาสองคน
เทั้งตับเทั้งผักขี้ริ้ว
ได้ไหนเหรอ อืม ไหน อืม
ผักก็เต็มถาดเหมือนกันพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่จ้ะ จะหน่อยคนเสียงไง เสียงไงทั้งลำมวนดอก
เราไม่ฟังสิ
รำให้ฟังหน่อย
ใช้ได้ทางไม่ร่วง ทางผมวิเศษก่อน
ตับจ้ะ
มันกำลังแห้ง
เพิ่นหามอยู่เพิ่นรณรงค์อยู่อัน
อุ้ยเพื่อนเพื่อน
เพิ่นกินอยู่จ้ะไม่ได้เอาไปข้างนอกหรอก ลองอภินันทนาการจากร้านลาบสารคามร้านลาบเป็ดสารคาม ฝีมือเสียแล้วจ้ะแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องเบาซื่อๆ
เราไปชมของรางวัล
เจ้าของร้านชื่อนายแซกจ้ะ
ใช่ไหม
คลิปนี้
ร้านขายทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง จิ้มจุ่ม นี่ทุกอย่าง
จับไป
แกงอ้อมต้ม ผม มีหมด
อะไรเพื่อน
ไม่ไม่กินข้าว
เจ้าสกินผักอย่างพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินกับลาบมันก็จังสิเนาะหัวละผ้าก็บอกต้นหอม
โอเคนะคะ โอเคนะคะทีนี้ โอเคครับ
น้ำให้แม่หน่อยแล้ว น้ำเปล่า โอ้ยเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ดินมาลูก กินพริกนุ่งเรื่องเลยพี่น้อง มามาจ้ะตับหวานหวาน แซ่บพี่น้องแซ่บ
ออกข้างนอก
ลูกหลานนอนละเกะละกาพี่น้อง
ปีเตอร์ร้องเพลงอะไร นะ ปีเตอร์ร้องเพลงอะไรนะ ร้องเพลงอะไร
อืม
ฟ้า
อะไร
กินพริกสองหน่วย ได้เรื่องเลยพี่น้อง
จะเปียก
แม่
อุ้ยตาย แกใส่อะไรไว้
อย่าลืมเด้อละจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกระดิ่งให้ยายหน่อย น้ำเนื้อจ้ะยายหน่อย Family จ้ะ ยายน้อยพาแซ่บ
ร้อนกว่านะ
ก้อยบ่ได้ใส่เลือดนะพี่น้อง
โอ้ตาย
พูดผิดอีก
ก้อยขม
ปวดหัว
เห็นพี่ตู้ตัดผมอยู่พักหนึ่ง วันนี้มันร้อนมากเลยวันทำไมผมไปถึงหน้าแดงเลย
มันสีแดง
ใครสนใจ
มันร้อน ไม่มันร้อนที่เหงื่อออก
ไปได้เด้อจ้ะ ร้านลาบเป็ดสารคาม
แต่พอ
มา
หน้าแดงแบบ
อ่อนนุชสามสิบ คอนโดนิรันดร์จ้ะ
นี่แหละคอนโด
นิรันดร์คอนโดจ้ะ
ทำไมตีกัน
เหมือนกันนะลูกเอ้ย
คอนโดนี่แหละ
อ่อนนุชสามสิบนะไม่ใช่อ่อนนุชสี่
ไม่เขาบอกอยู่ข้างล่าง
ข้าวเหนียวจะไม่ได้หลายข้ามพี่น้อง อืด
ใครอ้วก
ใครก็ลูกข้าวเหนียวอยู่ก็ทั้ง
นี่ นมใครอ่ะ
เล็บกิน
แม่อีกแล้วใครอ่ะ
พอแล้วบาร์บีคอนไปนะ บาร์บีคอนอยู่แล้ว ถุงอะ
ไม่ยังใช้อยู่ นมเยอะแม่แม่
แต่ชื่อบางก้อนของว่าไปไม่ได้
หอมไปซื้อของมากิน
ใช่ไง
อืมเรื่องนั้น
เฮ้ย
แม่ไม่กินนมทั้งวันเพราะแม่ไปเกี่ยวหมูแต่ว่า คุณแม่บอกว่าอ้าวยังไม่กินยาอนุญาต
แล้วมันกินอะไรไป มันกินอะไรไป
สเต็กนั่งเฝ้าจนหมดลักกี้สเต็กน่าเข้าเยอะมาก
ไม่พอเห็น
อืมเผ็ดแล้วพี่น้อง ตับจ้ะ
ไม่ยังกินอย่างเดียวกัน ไม่ตัด ตัดแม่เชฟไปแล้วไม่ติด
ไม่ใช่เห็นจีน่า เจเขาอ้วกแรงเหลือเกิน
เราจะทำกินกัน หลายหลายเด้อพี่น้อง เห็นไหมหลายหลาย จิ้มจุ่มแจ่วห่อนนี่มัน
สิ่งนี้คือแกงเค็ม
เออ
เรียนปะ แต่เรียนทุกวันอะ
อยู่ในทุกวันเลย
อยากอยู่ทุกวัน
ไม่ไหวอะเยอะ
เดี๋ยวพี่น้องมาไหวนี่แหละกินน้ำ
หนึ่งวันวันได้ไหมอะ
มาฝากเรียน
หลวง
ยังไงบ้าง
เผา
อะไร
โตแก เจนค่ะเจน
ถ้าแม่ถ้าแม่สงตาใครจะเหลือลูก
หนูชื่อเจน
เจน
ถ้าแม่สงตาใครจะเหลือลูก
เจนี่
ไม่เคยเห็น
แล้วหนูไม่บวชเหรอ
บวช
แล้วใครถือลูก
เฮ้
ถ้าป๋าตายก่อนนี่ใครจะถือลูก
พี่เพลง
แล้วใครบวช
บอก
ผม อยู่ดีก็
ด้วยด้วยด้วย
ก็ไม่เคยพูดเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด
ใครถือลูก
ยายน้อย
คนตายก่อนแรก ถ้าหนูตายแม่จะร้องไห้ไหม
ถ้าเป็นตาเดี๋ยวเขาไปบวช
เดี๋ยวเขาไปใส่ผ้าเหลือง
นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
แต่ว่าคน
วันนี้เขาก็มาพบมาพอกันซ้ำนี่นะจ๊ะขอฝากร้านลาบเป็ดสารคาม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะจ๊ะ อยู่ในร้านคอนโดจะออนนุซอยสามสิบแล้วก็ฝากคลิป ยายน้อย Family หรือยายน้อยพาแซ่บ กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ยายน้อยนำเนยนะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ